โอเคนะครับเดี๋ยวจะทบทวนให้สิ่งที่จะสอบนะครับนะอีกประมาณสัก 15 คะแนนนะครับครูจะทำเผื่อไว้นะเผื่อใครทำได้ก็จะได้คะแนนมาหักล้างกบหนี้กัน โอเคนะครับข้อสอบ part 2ของตรีโกณมิติก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะให้เราเติมนะครับนะค่าตรีโกณมิติที่ครูกำหนดให้นะครับนะครูอาจจะกำหนดให้เป๊ะๆหรือเป็นค่าที่ใกล้เคียงนะครับ อย่างเช่น ข้อแรกเลยครูก็จะให้เติมว่าไอ้โคไซน์43 เป็นมุมเท่าไหร่ สิ่งที่เราต้องมีคือเราต้องมีตารางตรีโกณมิตินะครับ เราก็ไปเปิดดูตารางตรีโกณมิติโคไซน์43 นะครับนี่เห็นไหมโคไซน์43 มุม 43 อยู่ตรงไหน มุม 43 อยู่ตรงนี้ แล้วก็โคไซน์คือคอลัมน์ที่ 3 ตรงนี้ไอ้เรเดียนตรงนี้ไม่ได้ใช้นะครับนะไอ้คอลัมน์แรกไม่ได้ใช้ โคไซน์ของมุม 43 มันเท่าไหร่เราเห็นไหมโคไซน์ของมุม 13 มันเป็น 0.731 เราก็เติมไป 0.731 เรียบร้อย ต่อไปไซน์71ไซน์71 ก็เปิดไปไซน์71 มุม 71 คือตรงไหน มุม 71 คือตรงนี้นะครับนะจากนั้นเราก็มาดูไซน์ไซน์เนี่ยคือคอลัมน์แรกไซน์71 เป็นเท่าไหร่ไซน์71 เป็น 0.946 แล้วก็เติมเป็น 0.946 ต่อไปก็คือมุม 67หนูไปหามุม 67 67 ตรงไหน 67 ตรงนี้ เราต้องการอะไร เราต้องการ tan ใช่ปะ tan ของมุม 67 tan ก็คือคอลัมน์สุดท้าย tan ของมุม 67 ก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย 2.356 นะครับ เราก็ตอบ 2.356 2.356 เรียบร้อย คราวนี้ครูจะให้เรามองกลับกัน ครูจะให้เราบอกมุมบ้างนะครับว่าถ้าไซน์เป็นเท่านี้แล้วมุมมันจะเป็นเท่าไหร่ อันแรกนะครับเขาบอกว่าไซน์ A เนี่ยเป็นมุม 0.656 เราก็ไปดูซิว่าคอลัมน์ไซน์เนี่ยมีค่าไหนที่เป็น 0.656 บ้าง ลองดูเอาใกล้เคียงนะครับ 0.656 นี่เห็นไหมหนูเห็นไหมว่าคอลัมน์ที่ไซน์เป็น 0.656 เนี่ยมันคือมุม 41 องศา ดังนั้นไอ้มุม A มุมเนี้ยก็เป็นมุม 41 องศา แค่นั้นเอง จากนั้นเราก็ไปดูเห็นไหม tan A เท่ากับ 1.483 หนูก็ไปดูว่า A มันต้องเป็นมุมอะไร ต้องไปดูคอลัมน์ tan เนาะ tan อะไร 1.483 tan ที่เป็น 1 กว่า tan ที่เป็น 1 กว่าเห็นไหม tan ที่เป็น 1.483 tan คือคอลัมน์ที่ 3 เนาะ เห็นปะ tan คือคอลัมน์ที่ 3 1.483 นี่คอลัมน์ tan เห็นไหมว่ามันจะตรงกับมุมเท่าไหร่ มุม 56 นั่นเอง ดังนั้นเราก็ตอบว่ามุม A คือมุม 56 องศาแบบนี้ ง่ายๆนะครับนะ3ข้อแรกเนี่ย5ข้อแรกเนี่ยหนูควรจะทำให้มันได้ นะครับ ต่อไปนะครับข้อ3นะครับเขาก็จะบอกว่าจงหาความยาวของด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมนะครับนะด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมก็คือด้านนี้กับด้านนี้เนาะครูก็สมมุติว่าด้านนี้เป็น x นะครับด้านนี้เป็น y ด้าน y ก็คือด้านอะไรของมุม 54 คือด้านชิด ด้าน x คือด้านอะไรของมุม 54 ก็คือด้านข้ามนะครับส่วน 10 ตรงนี้ก็คือด้านฉาก เขาให้หา x กับ y โดยที่เขากำหนดให้ฉากมา สมมุติถ้าเราจะหา x เราก็มาดูว่า x คืออะไร x คือข้าม 10 คือฉาก ข้ามฉากคือค่าอะไรครับ ข้ามฉากคือค่าไซน์หนูก็จะได้ว่าไซน์ของมุม 54 นะครับ เท่ากับนะครับ x ส่วน 10 นะครับ x ส่วน 10 ก็ย้ายข้างสมการใช่ปะ10 มันหารอยู่ก็ย้ายไปคูณ x ก็จะเป็น 10 คูณกับไซน์54 ไซน์54 เป็นเท่าไหร่ หนูก็ไปเปิดดูว่าไซน์54 เป็นเท่าไหร่ มุม 54 ตรงนี้ไซน์54 เป็น 0.809 นะครับ 0.809 มันก็จะกลายเป็น 10 คูณด้วย 0.809 มันก็จะกลายเป็น 8.09 นั่นเอง นี่ก็คือค่า x ส่วนค่า y หนูก็ไปดูค่า y y มันก็คือด้านชิด แล้วก็ 10 ที่เขากำหนดให้ก็เป็นด้านฉาก หนูก็ใช้ชิดฉาก ชิดฉากก็คือค่าโคไซน์ โคไซน์ของมุมอะไร ของมุม 54 นะครับ โคไซน์ของมุม 54 โคไซน์ของมุม 54 ก็จะเป็นชิดก็คือ y ส่วนด้วยฉากก็คือ 10 เราจะหา y ใช่ปะเราก็ย้ายข้างสมการนะครับ ก็ 10 มันหารอยู่ย้ายไปคูณ y ก็เลยเป็น 10 นะครับ คูณกับโคไซน์54 โคไซน์54 คือเท่าไหร่ หนูก็ไปเปิดดูโคไซน์54 54 ก็อันเดิมนั่นแหละ แต่ดูช่องโคไซน์ โคไซน์เป็น 0.588 นะครับนะเป็น 0.588 หนูก็เป็น 10 คูณกับ 0.588 มันก็จะกลายเป็น 5.88 นั่นเอง เรียบร้อย ก็จะได้ค่า x ค่า y ตามที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็จะมีข้อหนึ่งก็จะเป็นโจทย์ปัญหาเนาะ โจทย์ปัญหาครูก็จะให้ประมาณว่าให้ความสูงของต้นไม้นะครับ ให้หาความสูงของต้นไม้ โดยกำหนดว่าให้เงาของต้นไม้เนี่ยมันทอดยาวนะครับนะเงาจากปลายต้นไม้เนี่ยทอดยาวไปเป็นระยะระยะหนึ่ง นะครับนะก็เป็นระยะ 20 เมตรแล้วกัน นะครับ จากนั้นก็จะหาความสูงของต้นไม้ ครูก็สมมุติว่าความสูงของต้นไม้เนี่ยเป็นระยะ h นะครับ เพราะว่าความสูงต้นไม้เป็นระยะ h ดังนั้นเราก็จะหาระยะ h โดยการใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติเข้ามาช่วย หนูก็ดูว่าสิ่งที่เราต้องการหาคือต้องการหาอะไร 20 ของมุม 67 เนี่ยคืออะไรลูก 20 ของมุม 67 ก็คือด้านชิด ส่วนด้าน h ที่เราต้องการหาก็คือด้านข้าม ข้ามชิด ข้ามชิด ข้ามชิดคือค่าอะไร ข้ามชิดคือค่า tan ใช่ไหมครับนะก็จาก tan ของมุม 67 นะครับ เท่ากับอะไร ข้ามก็เป็น h ชิดก็เป็น 20 นะครับ ดังนั้นหนูก็จะหา h ใช่ไหมหนูก็ย้าย 20 ขึ้นไปคูณ ก็จะเป็น 20 คูณกับ tan 67 หนูก็ไปเปิดตารางให้ครูหน่อยว่า tan 67 เป็นเท่าไหร่ ไปดู 67 67 67 นี่ไอ้67 เปิดแล้ว tan 67 เป็น 2.356 นะครับ 2.356 2.356 มันก็จะกลายเป็น 20 คูณ 2.356 หนูก็คิดเลขนะ คิดเลขกันเป็นนะ 2 2 3 5 6 คูณ 20 ก็คือคูณ 2 เนาะ เป็น 16 ทด 1 นะครับนะ เออเป็น 12 ทด 1 เป็น 10 เป็น 11 ทด 1 เป็น 6 เป็น 7 นะครับ เป็น 4 แล้วก็ใส่ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับโอ้ไม่ใช่สิ มันเป็น 3 ตำแหน่งเนาะ ต้องใส่ 3 ตำแหน่งนะครับ แต่มันคูณ 10 ก็เลื่อนมาเหลือ 47.12 เหลือแค่ 2 ตำแหน่งเมตร แค่นั้นเอง ตอบจบได้คะแนนครบนะเพราะฉะนั้นง่ายๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต้องไปทวน ถ้านักเรียนไม่ทวน นักเรียนก็จะทำไม่ได้นะครับนะ โอเคนะ โอเคครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ อย่าลืมอ่านหนังสือมาสอบละโอเค